ความลับที่ทำให้คนหมดใจกลับมารัก สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำวันนี้การที่เขาหมดใจแสดงว่าเขาอยู่คุณแล้วครับมันน่าเบื่อแล้วนะครับอยู่คุณมันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะครับอยู่คุณสารโดปามีนเขาไม่หลั่งนะครับ คนเราจะรักใครเพราะว่าคนเรานะครับจะรักใครมันเกี่ยวกับเรื่องสารเคมีในสมองครับ จะทำให้ใครรักคุณจะต้องกระตุ้นให้สารโดปามีนในสมองเขาหลั่งครับสารตัวนี้จะถูกกระตุ้นจากอารมณ์อะไรบ้างจากอารมณ์ที่ตื่นเต้นลุ้นสนุกมีความสุขแล้วก็ปิติครับแต่วันนี้เขาอยู่คุณคุณได้กระตุ้นอารมณ์พวกนี้หรือเปล่าหรือไปคุณไปกระตุ้นอารมณ์ฝ่ายตรงข้ามอารมณ์น่าเบื่อน่ารำคาญขี้จุกจิกขี้วินขี้เหวี่ยงแบบนี้ไม่มีใครจะรักคุณนะครับดังนั้นอยากจะให้เขามีใจกลับมาเหมือนเดิมคุณจะต้องทำกิจกรรมหรือชุดคำพูดที่จะกระตุ้นให้เขาหลั่งสารโดปามีนในสมองอันนี้ครูสอนลึกๆในคลาส Dark Game นะครับจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับแล้วก็วันนี้นะครับครูจะมาแชร์กิจกรรมบางกิจกรรมที่คุณสามารถทำแล้วก็จะทำให้เขารู้สึกรักคุณมากขึ้นครับเพราะมันกระตุ้นสารโดปามีนอันแรกนะครับคือทำอาหารจานโปรดให้เขาตอนเช้าเป็นการเซอร์ไพรส์นะครับเขาจะรู้สึกลุ้นตื่นเต้นเฮ้ยตื่นมาได้ทานอาหารเลยเสิร์ฟบนเตียงเลยนะครับ breakfast in bed ไปเลยนะครับให้เขารู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยตื่นเต้นว่ะโอ้โหได้กินอาหารจานโปรดตอนเช้าเลยแล้วคุณเอามาให้บนเตียงแบบนี้ไม่เคยทำมาก่อนนะครับแบบนี้ก็จะทำให้สารโดปามีนเขาหลั่งครับข้อสองครับเลือกซื้อตั๋วคอนเสิร์ตด้วยกันไปดูเพลงที่เขาชอบวงดนตรีที่เขาชอบแล้วพอเรามีการซื้อคอนเสิร์ตเราก็จะมาคุยกันเนาะว่าเออจะไปดูวันไหนดีนั่งตรงไหนดีนู่นนี่นั่นทำให้เราเป็นทีมเดียวกันแบบนี้เขาก็อยากจะรักคุณมากขึ้นครับสามครับเดินสายไหว้พระด้วยกันนะครับอันนี้มันจะทำให้จิตใจเราสงบเนาะได้ลุ้นได้ตื่นเต้นนะครับได้มีสงบนะครับเขารู้สึกปิติเนาะเวลาไปทำบุญด้วยกันมันจะทำให้เราเนี่ยครับมากลับมาแนบแน่นมากขึ้นครับลองไปใช้ดูนะครับสำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำให้ไปลงคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้ครับจะทำให้เขานะครับขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับใครความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับรีบแก้ไขด่วนครับเดี๋ยวสักพักเขาจะหายจากชีวิตคุณครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ